สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถเข้ามาเพิ่มนะคะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้นะคะ แวะมาจับมาจองมาดูตัวได้นะคะที่อู่ เอ็ม พี เป็น Hino Mega นะคะ ซีรีส์ห้าร้อย เครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงปั้มสายนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบค่ะ คัสซีนอกสวยๆเลย ถ้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ อยากได้รุ่นนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ สามารถเข้ามาสั่งสเปคกันได้เลยนะคะ ทางร้านคัดสวยๆมาไว้ให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกันนะคะ คัสซีของคันนี้นะคะ ยาวประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะคะ เป็นคัสซีเรียวปลายนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ถังน้ำมันคันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยลิตรนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวยกหัวให้ดูตัวเครื่องนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเกียร์นะคะ เครื่องเกียร์ ตัวเครื่องค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ แนะนำเลยรุ่นนี้นะคะ ปั้มสายรุ่นยอดฮิตอีกคันค่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องอีกฝั่งนะคะ รุ่นนี้ราคาไม่แรงนะคะ ลูกค้าเป็นปั้มสายเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะคะ สี่สูบ คัสซีนอกค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจแวะมาจับมาจองมาชมมาทดลองขับได้ที่อู่ เอ็ม พี นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ